แม้จะเป็นฤดูฝนหรือฤดูหนาวก็ตาม คุณพ่อคุณแม่ทุกคนต้องเตรียมพร้อม สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 1 เชียงใหม่ สคร 1 กำลังเตือนอย่างเร่งด่วนเกี่ยวกับไวรัส RSV ที่แฝงตัวอยู่รอบตัวเราและอาจสร้างความเสี่ยงให้ลูกน้อยได้ โดยไม่รู้ตัวแต่ที่น่าสนใจคือ คุณรู้หรือไม่ว่า อาการไอธรรมดาที่เด็กๆมักมีอาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของโรคติดเชื้อร้ายแรงนี้ได้ ลองมาดูข้อมูลสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่ต้องรู้กันสักครั้ง RSV คืออะไรและทำไมถึงน่ากลัว ไวรัส RSV Respiratory Syncytial Virus เป็นเชื้อโรคที่แพร่กระจายผ่านละอองน้ำมูกจากผู้ป่วย หรือสิ่งสัมผัสที่ปนเปื้อนเช่นลูกบิดประตูหรือโต๊ะในร้านอาหารแม้จะพบได้ในทุกช่วงอายุแต่เด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีและผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงสุด โดยเฉพาะเมื่ออาการเริ่มจากการไอเล็กน้อย จนพัฒนาเป็นการหายใจลำบาก หรือมีเสียงหวีดในปอด ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงได้หากไม่ได้รับการรักษาทันที วิธีป้องกันที่คุณสามารถทำได้ทุกวันนี้ สคร 1 เชียงใหม่ แนะนำหลักการป้องกันแบบ ปิดล้างเลี่ยงหยุดสังเกต ที่แม้ฟังดูธรรมดาแต่เป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งมาก 1. ปิด ให้สอนลูกน้อยปิดปากและจมูกเมื่อไอ หรือจามด้วยผ้าหรือทิชชู่พร้อมสวมหน้ากากอนามัย หากเด็กป่วยที่สำคัญห้ามใช้อุปกรณ์ส่วนตัวรวมกับผู้อื่น เช่นแก้วน้ำหรือฟันแปรง 2. ล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะหลังจากสัมผัสสิ่งของสาธารณะเช่นราวบันได หรือลูกบิดประตูในรถโดยสารอย่าลืมทำความสะอาดของเล่นและพื้นที่สัมผัสประจำด้วย 3. หลีกเลี่ยงพาเด็กไปยังสถานที่แออัด เช่นห้างสรรพสินค้าหรือสวนสนุกซึ่งเป็นแหล่งสะสมเชื้อไวรัส 4. หยุด หากเด็กป่วยให้หยุดเรียนหรือหยุดทำงานเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อในวงกว้าง 5. สังเกต ระวังสัญญาณอันตรายเช่นหายใจมีเสียงหวีด หรือหายใจเสียงดัง ซึ่งต้องรีบไปพบแพทย์ทันที แต่ที่นี่มันน่าสนใจคุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า การสวมหน้ากากในบ้าน จริงๆ แล้ว ช่วยป้องกัน RSV ได้จริงหรือ หรือบางทีคุณอาจคิดว่า ลูกยังเล็กต้องอยู่ใกล้พ่อแม่ตลอด แล้วเราจะทำยังไงให้ปลอดภัยทั้งลูกและตัวเอง ลองแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างคุณคิดว่ามาตรการป้องกันที่แนะนำนี้เพียงพอหรือยังมีวิธีอื่นที่ควรเพิ่มเติม